สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทย 7 สีนะครับถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณบ่าย 2เป็นต้นไปนะครับ ครั้งนี้ปรับเวลามาถ่ายทอดสดเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับจาก บ่าย 2:30เป็นเวลาบ่าย 2ตรงนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 นะครับเป็นการชิงแชมป์ ชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือและชิงลำดับที่ 3 วันนี้ด้วยนะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นนิติกรสวนน้ำทานคีรีพบกับทางด้านโชคพิชิตโชติบางแสน พิกัดน้ำหนัก 113 ปอนด์นะครับเป็นการชิงลำดับที่ 3 มวยรอบปูนเสือ คู่ที่ 2 ก็จะเป็นสิทธิชัยสเดชพันธ์พบกับทางด้านศักดิ์เล็ก ลูกเจ้าพ่อโรงต้มหรือเจ้าศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชาพิกัดน้ำหนัก 126 ปอนด์ คู่ที่ 3 ก็จะเป็นเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรหรือเจ้าเพชรน้ำงามวีเกเขาใหญ่ พบกับทางด้านเพชรกิติ เจี๊ยบรามอินทราพิกัดน้ำหนัก 126 ปอนด์ และคู่เอกรายการวันนี้ก็จะเป็นการชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือ เป็กปตททองทวีพบกับทางด้านยอดนาทีประทุงชัยมวยไทย แฟนคลับก็ลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ SPK 24 สิ่งดีที่ผมแนะนำนะครับ SPK 24 เป็นลายพักยก ระบบอัตโนมัตินะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับ เข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับที่ตรงนี้ก็จะมีราคาเรทเปิดมาก่อนวันชก 2 วัน 3 วัน โดยเฉพาะช่อง 3 อมน้อยช่อง 7 สี เปิดมาแล้วเราก็เข้าไปดูเข้าไปจดข้อมูลไว้นะครับ แล้วนำมาเปรียบเทียบกับราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก ราคาเรทก่อนมวยชก ราคาสดๆจากขอบเวที ไหลต่อไหลลงไปทางไหนเราก็จะรู้จะเห็นด้วยตนเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้ที่สำคัญฟรีนะครับและที่ตรงนี้ราคา100 ละบาท200 ละบาท เปิดให้เราดอกตัวบังทุนนะครับใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงิน หาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ SPK 24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นนิติกรสวนน้ำทานคีรี ตัวเต็งอีกหนึ่งตัวสำหรับมวยรอบปูนเสือครั้งนี้แต่ว่า ภายในรอบรองชนะเลิศก็อดชิงแชมป์ไปวันนี้มาเจอกับโชคพิชิตโชติบางแสน นิติกรนี่สูงยาวนะครับเข่าแหลม หนักแรงทุกลูก รอบรองนี่ได้นับ8กับเป็กแต่ว่า คุมลูกมวยเยอะเกินไปกรรมการก็มองให้เป็กซึ่งขยันแซงผ่านไปอดเข้าชิง ส่วนโชคพิชิตเนี่ยเป็นมวยที่ประเภท ความมั่นคงค่อนข้างน้อยวันไหนโชคดีนี่ดีใจหาย วันไหนโชคร้ายนี่ไม่เอาอะไรเลยนะครับวันนี้มาเจอกัน เสียเปรียบค่อนข้างเยอะทั้งลูกหนักลูกแรงรูปร่าง ความมั่นคงเป็นรองเยอะเป็นรองค่อนข้างเยอะวันนี้โอกาสที่นิติกรสวนน้ำธารคีรีนี่ จะหยิบสดหยิบลำดับที่3มีโอกาสสูงมาก เปิดหัวมาเป็นทีเด็ดในรายการครับทำทุนลุ้นได้ถึงนับน็อก ผมให้ไปที่นิติกรสวนน้ำธารคีรีเป็นทีเด็ดในรายการวันนี้นะครับ คู่ที่2สิทธิชัยสเดชพันธ์ นักชกรุ่นน้องสูงยาวเข่าแหลมรุนแรงทุกลูกฟอร์มสด ส่วนคู่ชกก็คือศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะหรือศักดิ์เล็กลูกเฉพาะโรงต้ม ตัวนี้หนักแรงเขาเกมแต่เสียเปรียบรูปร่าง ร่างกายเริ่มกลับมาเข้าที่หน้าเสื่อมีคนหนุนแล้ว วันนี้สิทธิชัยหนักแรง แต่ว่าปลายๆผมเกรงว่าจะพ่ายความเก๋า พ่ายกระดูกของศักดิ์เล็กและหน้าเสือนี่วันนี้น่าลงทุนรอง แพ้ชนะ กินยากแน่มีโอกาสที่จะพลิกมาเป็นต่อสูง รองมาที่ศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะ มีโอกาสที่จะพลิกมาเป็นต่อกองตัวบางทุนเราและมีโอกาสพลิกชนะได้ด้วย รองมาที่ศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับ มาดูคู่ที่3ครับเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตร เพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่ กับเพชรกิติเชียบรามินาเพชรน้ำงามนี่ซ้ายหนักแรง ฟอร์มสดกระดูกดีส่วนเพชรกิตินี่สูงยาวมันหนักศอกคม แชมป์มวยรอบ เพชรกิติซ้อมสจารุวัน เพชรน้ำงามเนี่ยหนักแรงนะครับเขาเกมกระดูกดีวันนี้ไม่ง่ายนะครับ เพราะเพชรกิตินี่หมัดหนักศอกคมเขาในแข็งแกร่งประเภทสู้ชิงร้ายมากวันนี้ลงทดลองไปที่เพชรกิติเชียบรามินทา คู่ของรายการวันนี้เป็นการชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือเป็กปตททองทวี นักชกจากเมืองยโสธร ซ้อมอยู่ที่เสลภูมิร้อยเอ็ดนะครับคู่นี้เคยชกกันมา ยอดนาทีประดุงชัยมวยไทยยิมนี่ประเภทนอกได้ในดีรวดเร็วฉลาด รูปร่างดีแต่เคยชกกันมาเนี่ย เป็กขึ้นมาเป็นต่อค่อนข้างแพงนะครับราคา 7241 แต่ว่าต่อยไปแล้วเบียด สุดท้ายความแข็งแกร่งของเป็กพาตัวรอดได้และก็ชนะมา ที่ ช่องเจ็ดสีรอบแรกของมวยรอบนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศ ก็จะคล้ายๆเดิมแต่ว่าเป็กไฟนี้เนี่ยซ้อมดีมากร่างกายดีซ้อมไม่สะดุด ต้นๆอาจจะเบียดอีกวันนี้แต่ว่าปลายๆ ผมว่าต้านเป็กยาก เตรียมฉลองความแข็งแกร่งของเป็กน่าจะตัวรอดได้ น่าจะนำแชมป์ นำชัยกลับถิ่นเมืองบั้งไฟโก้แตงโมหวาน หมอนขวานพระขิดแหล่งผลิตข้าวเจ้ามะลิเมืองบั้งไฟ เมืองยโสธรแน่นอนครับผมชอบไปที่เป็กปตท.ทองทวี สรุปมารักมาชอบวันนี้ชอบไปที่คู่แรกนะครับเป็นทีเด็ดในรายการ นิติกรสวนน้ำธารคีรีดีกว่าเยอะ คู่ที่2รองไปที่ศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้ม คู่ที่3รองไปที่เพชรกิติเชียบรามินทาและพิธารายการด้วย แชมป์มวยรอบปูนเสือคนล่าสุดน่าจะคือเป็กปตท.ทองทวี ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบในคลิปหน้า สวัสดีครับ